คุณ
มันก็จะ ค่อยๆกดลงไป
จับไหม
มาแล้ว
จะหมดลมแล้ว
อ้วนอ่ะ
แม่เป็นว่าให้อาหาร ปลา
ใครข้างหลังพี่นนท์น่ะพี่นนท์ข้างหลังพี่นนท์น่ะพี่นนท์จะได้เปียกเอาไป
อย่าพึ่ง ใหญ่ดุกดิกนะ
แป้ง แป้งเป่าเสร็จก็ขึ้นเรือขึ้นบกพอดี
ดูข้างหลังพี่นนท์น่ะ
แป้งเบาเสร็จก็ให้เสร็จ
ลุกดิขึ้นเปล่า
แค่ลงอ่ะ
ฮะ อยู่แค่นี้แหละ
แค่ ไม่พายไง
ไม่พาย
แล้วจับกลับยังไงอ่ะ
เรามีเชือกเอาโยนโยนโยนเนี่ยโยนเนี่ยโยน เนี่ยข้างหลังพี่นนท์เนี่ยโยนโยนลงไป
อ้าวอ้วน
เราทำไม
เธออยากมาไม่เชื่อหรือไร
โยนไปไกลๆ ไกลมาก
มันไกลที่สุดแล้ว
ระเบิดไข่เจียว พี่นนท์แพ้แน่
เอาแล้วนะ ดีดไปแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สองไม้ค่ะ
จ้า หนูมีแรง
เอาเนี่ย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 
เอาพี่แป้งจะวางที่ตับหนูทำไมอ่ะ
ไหนทำ รัก
โอ้โห
เปียกตูด
เอ้ยอ้วนอย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียง
เปียกสีแดง ต้อง
เกือบแล้ว
เอาสักคนออกหนึ่งคนนะ
ได้แต่มันอยู่ได้แต่
อยู่ได้เมื่อกี้เอียงกันไง
อยู่ได้ต้อง
ไปยังพร้อมกันกันด้วย
คุณเปียกดูเหรอ
เปียกตูด
เปียกตูด
เยอะปะ
ไม่เยอะ
เหมือนกันเปียกตูดเยอะด้วยเพราะเขาไปนั่งที่เปียกๆมานานแล้ว
กระโปรง หนีบหนีบหนีบ
นี่
เกือบแล้วนะเกือบได้เล่นน้ำยำเด็ก ชุดก็ไม่มีเปลี่ยน
เอ้าไม่จะให้อาหารพี่นนท์เหรอ
อ่ะ
ดูปานวดร้องดิ
เราต้องผ่าดาบปลาเอาไว้
พาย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 
เราต้องผ่าดาบปลาเอาไว้
แป้งระวังพี่แป้ง
อย่าออกไป
ไม่เราเปียกอะ
เดี๋ยว
ไม่นะไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง แล้วมันจะบอก คนนึงออกนะ
ก็นี่แหละเข้าเข้าออกออก
เอาเข้าออกออกนี่นี่นี่
นี่ไงปลาเล็กปลาเล็ก
จับไม่ได้หรอก
เฮ้ยแล้วก็หกอีกเหรอ
สนุกไหมจับปลาเล็กอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรารอสักพักให้มันขึ้นมาดีกว่า
แล้ว
ให้อะไรขึ้น
ทำไง
ให้ปลาแล้วเราก็ไล่แล้วก็เหมือนตะกี้แล้วก็คว่ำ
อ้าวหนูยังไม่ได้ใส่ถุงยางเลย
ประเด็นมีอยู่แค่นี้เอาจับใส่ก่อน
โอ้ยทำไมนั่งเก่งจังเลย
ตุดเปียกก็เลยนั่งกิน
อ๋อได้แล้วเอาเลย
อ้าวลงน้ำ
อ้าวลงน้ำได้แล้วสิอย่างเงี้ย เพราะว่ามีห่วงยางแล้ว
ไม่หรอก
เราจะแกล้งคน
พี่แป้งแกล้งแต่พี่นนท์เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง3 คนไม่แกล้งผู้หญิงผู้หญิงไม่แกล้งผู้หญิงผู้ชายไม่ผู้หญิง
ปันว่าเป็นตุ๊ด
แกล้งผู้หญิง เรื่องกับของแม่แน่
อะไรบอกพี่นนท์
ไหนเหรอ
ของแม่
ฟ้องแม่ใครแม่พี่นนท์ใช่ไหม
อ้าวงง
แม่อีแป้งนั่นแหละ
แม่พี่ก็ไม่ว่านั่นแหละ
แม่พี่แป้งก็แม่
มึนเลยหรือเปล่างั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาที่ตักน้ำก่อนนะ
ตักปลาเลย
กลัว
มาเอ้ยไม่งั้นมันก็ขึ้นดิงั้นหนู
ขึ้นอะไร
พี่ไปนั่งไม่นั่งแทนพี่แป้งก่อน
ไม่เป็นไรหรอกนี่อยู่ได้
ได้
มันเชื่อ
บ๊ายบาย
มันจะคว่ำ
ไม่เป็นไรปันว่าไปนั่งนู่นเปล่า
เอาดิหนูอยากนั่งนู่นอ่ะ
เอาอันนั้นมา
อันนั่งเดี๋ยวพี่จะคอยกำกับเชือกให้แล้วกัน
โอเค ไป3 คน
ตูดเปียก
ตูดโคตรเปียก
อายกขาขึ้นค่ะพี่อุตส่าห์อาบน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำเย็นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้
พี่
คะ
เราจะใส่เสื้อไหนกลับบ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนที่บ้าน
พี่เขาชอบเย็น งั้นสงกรานต์ไหมคะ
หรือว่าใส่ชุดปันวานได้ไหม
ไม่ค่ะ
สงกรานต์ไหมคะ
นี่คือเซเว่นนะพี่ อย่าให้ความกรุณาด้วยนะคะพี่ปอยค่ะ เซเว่นนะคะ หนูขอเขา ขอบริหนูสั่งซื้อบริการ
อะไรปันว่าพูดไม่รู้เรื่อง
ก็คือบอกว่าหนูมาเป็นพนักงานเซเว่นเรามาทำความสะอาดให้ค่ะ
ไม่ใช่ หนูเป็นคน
หนูเป็นคน
พายเรือ
ก็รู้เป็นคน
เอียงไหม
ไม่ได้เป็นกุ๊กกิ๊กอ่ะ เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดให้นะ
ไม่ต้องเช็ดหรอกนะเพราะมันเปียกอยู่
เห็นตูดดี
ก่อนแล้วนะ มันเปียกตั้งนานแล้วนะโอ๊ยจะเอียงทำไมไอ้ก้อย
ไม่ใช่พี่
นอน
พี่ปอย พี่ปอยเอียง
นี่นะ
พี่แป้งอะไรล่ะพี่แป้งอยู่นี่
เฮ้ยจะเอียงให้เราไปทั้งคู่
อ่ะยกใครจะเช็ด
น้องอ้วนเช็ด
อ้วนอ้วน เอ็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
นี่แน่
พี่ไม่ต้องเช็ดอ่ะ
สบาย เอาไปเดี๋ยวดึงเชือกให้
แปลว่าไอ้แป้งไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้วก็จะนั่งเป็นคนกำกับเรือนั่นก็คือกำกับเรือ
ไม่เงียไป
ทำ ทำไมไม่ปัดออกเลยยะ ออกไปเถอะ
เสียงดังเนอะ
เขาดีใจเขาได้ลงเรือ เอาไปทางไหนทางไหนมุมไหน
มุมนี้
มุมนู้น มุมนู้นปลาเยอะกว่า
ปื๊ด ดีแล้วมีแป้งคอยกำกับ นู่นเอาไปตรงนู้นเลย
พาไปหาดงปลาหน่อยค่ะ ไปดงปลาค่ะ ดงปลาเลยค่ะ
ลงปลาเล็กอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ไปดูปลาเล็ก
นี่ปลาเล็กนี่ไง พี่ก็เล่นกับปลาคาร์ฟมาแล้วค่ะปลาคาร์ฟมาแล้วค่ะ
ไหนคะ
นั่นนะคะ
ไปหาปลาคาร์ฟค่ะ
พี่ก็บิดเรือไม่ไหวเหมือนกันนะ
อุ้ยจะได้ใกล้ชิดกับปลาคาร์ฟแล้วนะคะ
ฮะ
ปลาคาร์ฟ โดน
นี่ไงดงปลา มีแต่
เนี่ยค่ะดงปลาน้อยปลาจิ๋วนะคะ
เกยตื้น
ไปปันว่าเกยตื้น รู้ไหมมันคืออะไร
อะไร
พยูน
ฮะ
พยูน
รู้จักปะเนี่ย
ขอหนู หนูจะทำที่หนู
อ่า
ป้า
เธอเสียงดังได้อีก
ไปไหน
เออดุ๊กดิ๊กไปไหนแล้ว
นู่นไปนั่ง สงบสติอารมณ์
ทำสมาธิ เศร้าที่เปียกน้ำ
เพราะว่า
เมื่อกี้ที่แป้งจับ กุ๊กกิ๊ก
ปลาหลอกกิ๊กกิ๊กมันตกน้ำ
ไปเรือกันไหมอ้วน
อย่า
มันว่ายน้ำได้ปะ
ไม่พายแล้ว
อ้วนไปเรือไหม
ไม่พายแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเชือกขาดงานเข้านะ
เชือกขาดลอยเลย
ทำไงดีอะ
เดี๋ยวเชือกมันดึงแป้งตกมาด้วย
เชือกไม่ขาดแล้ว
แป้งก็จะปล่อยก่อนเลย
เพราะว่า
รีบปล่อยเลย พามันว่าเข้าดงผี
ตื้นอีกแล้ว